So whatever you play, pay with Razer Gold.
6 UC ต่อ 1 ประทัด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีแล้วสุ่มได้ 10 ประทัดก็เท่ากับ 60 UC นะ อุ้ยคูณ10 2 อัน โอเค และแล้วกิจกรรมสุดคุ้มจาก Midas Buy ก็ได้กลับมาอีกครั้งนะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเคยเลยครับ เมื่อเพื่อนๆได้เติมเกมจากเว็บ Midas Buy นะครับ เพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งตัวลอตเตอรี่นี้นะครับก็จะได้ทุกราคาเลยนะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ และไอ้กล่องลอตเตอรี่นี้นะครับก็สามารถเอาไปสุ่มต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหรือของเอาไว้แลกรับของแบบถาวรนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะชุดกระเป๋าหรือส่วนหัวหมีนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็จะเป็นทางด้านของ UC นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูน้อยนะครับ 6 UC ต่อ 1 ประทัดก็ตามนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีแล้วสุ่มได้ 10 ประทัดก็เท่ากับ 60 UC นะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับกิจกรรมนี้ ผมเคยเล่นกิจกรรมอะไรประมาณนี้แล้ว 1 รอบนะครับ ได้ UC กลับขึ้นมาเยอะจริงๆ แล้วถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ Midas Buy ไปที่ Google ได้เลยนะครับ และลิงก์แรกที่ขึ้นมาที่ไม่ใช่ ad นะ ย้ำว่าไม่ใช่ ad นะ เพราะบางทีมันเป็น ad ของเว็บโกงนะครับ อันที่ไม่ใช่ ad กดเข้าไปเลย หรือถ้าเกิดจะเอาชัวร์แบบเอาชัวร์จริงๆนะครับ ก็คือการเติมผ่านสปอนเซอร์ของผมนะครับ Richman Shop ซึ่งทางร้านเองนะครับก็จะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น แล้วก็สามารถโอนเงินโดยตรงไปได้เลย แป๊บเดียวเสร็จแน่นอน แล้วก็คุ้มมากๆนะครับ เพราะทาง Richman Shop เองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Razer Gold Pin นะครับ เพราะงั้นแล้วเขาก็จะได้ราคาที่ดีกว่าเราเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับ @richmanshop หรือว่าไปที่ลิงก์ใต้ description ของผมนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะเติมเองก็สามารถเติมเองได้เลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ กรอก UID ของเรากรอกไปเลยกรอกเสร็จแล้วก็มาเลือกวิธีการเติมของเรานะครับ อย่างเช่นของผมอยากจะใช้ Razer Gold Pin นะครับ เพราะมันราคาถูกนะครับ แล้วผมก็อยากจะเติมสัก3,500 UC แล้วจากนั้นก็กดชำระต่อนะครับ แต่ว่าเติมด้วย Razer Gold Pin มันต้องใช้ Serial Number กับ Pin ซึ่งแน่นอนเหมือนเดิมก็สามารถซื้อกับทางด้านของ Richman Shop ได้ หรือว่ามาซื้อเองก็ได้นะครับ เหมือนเดิมครับ พิมพ์ว่า Razer Gold ที่ Google และอันที่ไม่ใช่ ad อันแรกนะครับ กดไปเลยเพื่อเอาชัวร์นะครับ หรือว่ากดลิงก์ใต้ description ของผมก็ได้เหมือนกัน และหลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ Razer Gold Pin ตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วก็เลือกราคาที่เราอยากจะเติม แล้วก็เลือกวิธีชำระของเรานะครับ แล้วก็จะได้ PIN กับใบเสร็จมา ซึ่ง PIN อันใหญ่นี้ไม่ใช่ serial นะครับ แต่เป็น PIN เล็กนะ และ serial ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เล็กๆ อันนี้นะ ก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็กด redeem นะครับพอเสร็จแล้วเงินก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เองในเกมของผมก็มีอยู่ 20,000 กว่า UC แต่ที่สำคัญกว่านั้นไม่ใช่เงินในเกมนะครับจำนวนลอตเตอรี่ของผมนะครับที่จะเพิ่มมาเป็น 200 นะตอนนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสุ่มแบบทีละ5ไปเลย อุ้ยโอเคดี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 เราไม่ได้สนใจชุดนะครับ เราสนใจแค่ประทัดพวกนี้นะคูณ3คูณ10อะไรเงี้ยจะดีมากๆชุดขยะ ขยะ โอ้เอ้ยคูณ10เมื่อกี้เห็นอยู่เอ้ยดีดีดีคูณ3โอเค คูณ3อย่างงี้เด้1 1 10สวย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือ145เรื่อยๆครับยาวๆยาวๆ คูณ3คูณ5โอเคโอเค ชุด2อันไม่โอ้ยคูณ10อีกแล้ว very cool เรื่อยๆเรื่อยๆ เฉยเฉย เฉยเฉยคูณ10คูณ3อันนี้โคตรคุ้มอันนี้โคตรคุ้ม คุ้มแบบคุ้มจัดๆ อุ้ยโอเคคูณ3 2อันเนี่ยเมื่อกี้ อันนี้เฉยเฉย เฉยเฉย ขยะโอเคคุ้มอยู่อุ้ยอันนี้ก็คุ้ม อุ้ยคูณ10 2อันโอเค <laughs> อันนี้คือเราคุ้มแล้วเนี่ยอันนี้คือได้200กว่าประทัดแล้วเนี่ย โคตรคุ้มคูณ10อีกโอ้โห แตกอ้าวอีกแกอีกแตกยับยับ มาจบสวยๆหน่อย จบสวยๆหน่อย3 3 3 4โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดยรวมนะครับ200รอบที่เราไปสุ่มมาได้มา249อันเท่ากับ 1,494 UC นะครับที่เราจะได้กลับมาหรือถ้าเกิดว่าเราอยากได้ชุดจริงๆแล้วก็สามารถแลกชุดหรือว่าของอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่แน่นอนแหละว่าผมไม่ได้สนใจพวกนี้ผมสนใจ UC กดไปเลย และนั่นแหละนะฮะก็คือบทสรุปของกิจกรรมนี้นะผมว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเติมมากถ้าเกิดเพื่อนๆเล็งที่จะเติมอยู่นะครับและไม่รู้ว่าจะเติมเมื่อไหร่ดีนะอันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้